สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะพามาชมวิธีการเปลี่ยน ID ของตัว ชาร์จเจอร์ EPever ตัวนี้นะครับ ทำไมถึงต้องเปลี่ยน ID นะครับ เวลาที่เราจะเอาตัว เขาเรียกว่า Modbus device นะครับ ที่จะไปเชื่อมต่อ บนบัสเดียวกันกับอุปกรณ์ตัวอื่นนะครับ ID มันจะต้องเป็น ID ที่คนละตัวกันนะครับ เราจึงจำเป็นจะต้องเปลี่ยน ID ตัวนี้นะครับ วิธีการก็จะมีตัวนี้นะครับเป็น USB to RS485 นะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ต่อการต่อขานะครับก็คือ ขา 3 ขา 4 จะเป็น B นะครับ ขา 5 ขา 6 จะเป็น A ตัวนี้ให้เลือกเอาขาใดขาหนึ่งนะครับ เลือกใดขาใดขาหนึ่งก็ได้นะครับ 3 กับ 4 แล้วก็ 5 กับ 6 ตัวนี้ผมต่อวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปแค่ 2 เส้นนะครับ แล้วก็เสียบเข้ากับพอร์ตนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมไม่มีแบตเตอรี่นะครับ ก็ใช้เป็นอะแดปเตอร์เหมือนเดิม เสียบปลั๊กต่อขั้วบวกขั้วลบเข้าได้เลยนะครับ เป็นอะแดปเตอร์ 12 โวลต์ จากนั้นก็เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์เราได้เลยนะครับ โอเค เปิดโปรแกรม Modbus Poll ขึ้นมานะครับ แล้วก็ คลิกไปที่ Connection นะครับ แล้วก็ Connect ตอนนี้ ID ของ ตัว Charger เรานะครับ ยังเป็น ID 1 อยู่นะครับ เราก็ตั้งค่าตามนี้นะครับ ไอตัวนี้เป็นเลือกเป็น Serial Port แล้วก็เลือก COM Port ที่ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ baud rate เป็น 115200 นะครับ 8 non 1 จากนั้นก็กดโอเคได้เลยครับ เสร็จแล้วมาที่ Setup นะครับ Read Write Definition นะครับ ตัวนี้ สังเกตว่า Slave ID นะครับ ยังเป็น 1 อยู่นะครับ เราก็อ่านค่า ที่เราต้องการลองดูนะครับ ผมจะลองอ่านเป็นค่า Battery Voltage นะครับ ตัวนี้ ก็เอา address มาใส่นะครับ ฟังก์ชันตัวนี้น่าจะเป็นฟังก์ชัน 04 นะครับ ก็ ถูกต้องแล้วกด apply นะครับ ก็อ่านค่าได้ตามปกตินะครับ สังเกตที่ตัวนี้นะครับ ID มันจะเป็น 1 อยู่นะครับ ค่าแรงดันก็ 12.7 นะครับ อันนี้เป็น 1217 หาร 100 เป็น 12.17 นะครับโวลต์ โอเค ตอนนี้เราอ่านค่าในฐานะตัวนี้ในฐานะที่ตัวนี้ยังเป็น ID 1 อยู่นะครับ แต่ว่าเวลาที่เราจะนำไปใช้บนบัตรที่เป็น RS485 นะครับ เราต้องเปลี่ยน ID ของตัวนี้ให้เป็น ID อื่นนะครับ เนื่องจากว่า ID 1 เนี่ยมันจะมีหลาย ๆ ตัวก็อาจจะซ้ำกันกับตัวอื่นนั่นเองนะครับ วิธีการทำยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็เดี๋ยวให้เข้ามาที่เว็บนี้นะครับ เว็บ ip33.com/crc ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็ใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ ผมซูมให้ดู ตัวนี้นะครับ Copy มานะครับ แล้วก็ใส่ ID ที่เราต้องการ ตรง 2 ไบต์สุดท้ายนะครับ ตัวนี้ผมต้องการให้มันเป็น 02 ID 02 ก็ใส่คำว่า 02 เข้าไปเลยนะครับ บรรทัดนี้ตรง name นะครับ เป็น CRC 16 modbus นะครับ จากนั้นกดปุ่มนี้นะครับ ตัวนี้เป็นภาษาจีนผมก็อ่านออกไม่ออกเหมือนกันนะครับ กดปุ่มด้านซ้ายสีเขียวๆตัวนี้นะครับพอกดปุ่มเสร็จแล้วนะครับ มันจะมี CRC มาให้ตัวนี้นะครับ เป็น FD 09 นะครับ ให้เราพิมพ์ตรงนี้เป็น 09 วรรคแล้วก็ FD อย่างนี้นะครับ แล้วก็ Copy มานะครับ กด Ctrl C มาที่โปรแกรม Modbus Poll นะครับ จากนั้นก็มาที่ฟังก์ชัน Test Center นะครับ จากนั้นให้เราวางเลยนะครับ กด Ctrl V วางสังเกตดีๆนะครับ ตัวนี้จะเป็น 02 เนาะ แล้วก็ CRC check มา ตัวนี้นะครับ จากนั้นให้กด Send ได้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อย สังเกตว่าตอนนี้มันจะทำเอา error ไปแล้วนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยน ID เสร็จนะครับ ให้เราถอดปลั๊กครั้งหนึ่ง ถอดปลั๊กออกนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่นะครับ จากนั้นนะครับ ตัวนี้ exit ไปก่อนเนาะ แล้วก็มา set up ใหม่นะครับ read write definition นะครับ ให้เปลี่ยน ID slave ID เป็น 2 นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แล้วก็ลองกด apply ดู ตอนนี้ก็สามารถอ่านค่าได้แล้วนะครับ เป็น 12.17 โวลต์นะครับ ลอง ID ลองอ่าน address อื่นนะครับ ตัวนี้เป็นอุณหภูมิ ลองอ่านอุณหภูมิออกมาดูนะครับ ผมก็ก๊อปมาใส่ตรงนี้ แล้วกด apply อุณหภูมิตอนนี้ก็คือ 30.4 30.04 นะครับ โอเค ก็อ่าน ID 2 ได้เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นอันว่าเราสามารถเปลี่ยน ID ของตัว solar charger ตัวนี้ได้เรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถนำตัว solar charger ตัวนี้ไปใช้บนบัตร RS485 ร่วมกับอุปกรณ์ตัวอื่นที่ ID ไม่ตรงกันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยน ID นะครับ ก็คือเอาข้อความนี้นะครับ ทั้งข้อความเนาะ แล้วก็ตัวสุดท้ายตรงนี้นะครับ เราต้องการให้เป็น ID เท่าไหร่นะครับ อย่างสมมุติเป็น ID 5 นะครับ เราก็มากดปุ่มสีเขียวทางซ้ายนะครับ เราก็จะได้ CRC check นะครับ ก็ให้ใส่เลข 2 ตัวด้านหลังก่อนนะครับ เป็น 48 วรรค 3F แบบนี้นะครับ แล้วค่อย Copy เอาข้อความทั้งหมดมาที่ Modbus Pro นะครับ แล้วก็มาที่ฟังก์ชัน Test Center วางข้อความเมื่อสักครู่นะครับก็คือตัวนี้ทั้งหมดนะครับ มาวางตรงนี้แล้วก็กด Send เป็นอันเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ถอดปลั๊กหนึ่งครั้งเสียบเข้าไปใหม่ แล้วก็ test ID ที่เราเปลี่ยนนั่นเองนะครับ โอเค คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ลองทำกันดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ